กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะขมิ้นชันตราบีจีด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะเขาบอกว่าบรรเทาอาการจุกเสียดนี่เธอ
อะไรอ่ะ
ฉันขอไปกินหน่อยบ้างได้ไหมอ่ะ
หมด
ขายดีใช่ไหมนี่ขายดีจริงนะคุณผู้ชมนะขมิ้นชันตราบีจีนะ
ขายดีมาก ขายดี คืออยากจะซื้อเองไม่มีเลย
คือเมื่อก่อนเนี่ยพี่เต๋าเนี่ยตอนประมาณตี 2ไปกินอะไรมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วอาหารเป็นพิษวันนั้นขมิ้นชันหมด
อืม
แล้วขมิ้นชันตาบีจีเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นขมิ้นชันที่ไม่เหมือนที่ขายตามร้านสะดวกซื้อหรือขายตามร้านขายยานะคะเพราะว่าเขาสกัดแบบ
ครับ อ่า
100% เลยนะคะเอาเฉพาะเนื้อนะคะไม่ได้เอาเปลือกมาด้วยนะคะเฉพาะเนื้อมาอย่างเดียวเลย
อ่า อือฮึ
หมดแล้วฉันต้องไปเข้าโรงพยาบาล เอกชนแถวบ้านฉันโดนไป 5,000 ฉันโดนไป
เออ
5,000 แล้วก็จะมีการมากล่อมให้ฉันนอนคืนหนึ่งด้วย
เออ
ฉันบอกว่าอาหารเป็นพิษต้องนอนด้วยเหรือก็ฉีดยาอะไรเรื่อยก็หายแล้วมันก็ดีขึ้นมาแล้ว
เออ
คืนละ 8,000รวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่
อืม
13,000 ไม่จ่ายนะจ๊ะซื้ออย่างนี้คุ้มกว่าถ้ากินไปสัก5
เออ เออ
เม็ดนี่รับรองเอาอยู่แน่นอนนะฮะบรรเทากระเพาะอากาศกระเพาะอักเสบ
เออ
อาหารเป็นพิษแสบกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนนะฮะ
เออ อ่ะฮะ
ขมิ้นเขาบอกว่า ทู่ตัวเนี้ยตัวขมิ้นใช่ไหมตัวขมิ้นชันตาบีจีเนี่ยเอาอยู่คุณผู้ชมวันนี้คุณผู้ชมนะมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ครับ โปรโมชั่นวันนี้1กระปุกมี30แคปซูลด้วยกันต้องบอกเลยว่าขมิ้นชันของเราเนี่ยเป็นแบบสารสกัดนะแม่
ใช่
และก็ร่างกายดูดซึมได้ไม่ตกค้างเหมือนแบรนด์ท้องตลาดทั่วไปที่เป็นแบบบดหรือแบบผงนั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะฮะมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะจ่ายน้อยนะฮะ1กระปุกราคา290
ค่ะ ค่ะ
บาทนะฮะแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อ5กระปุกนะฮะพิเศษเหลือเพียง 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นเองนะครับใครสนใจรีบโทรได้เลยนะครับเบอร์นี้ครับ0957184624 0957184624 หรือที่ LINE แอดมุมขวาหน้าจอสุขภาพดีนะฮะก็สแกน QR Code ไปคุยกันได้มีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำอยู่นั่นเองนะครับ
อ่ะมากันต่อเลยค่ะบันเทิงค่ะ
มาในช่วงนี้ยังคงอยู่กับเรื่องของคลับเฮาส์อยู่นะฮะเพราะว่าคนก็ยังพูดถึงกันต่อเนื่องเพราะว่าเป็นกระแสที่ยังติดเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่อย่างคุณแม่
ทำไมอ่ะ ค่ะ
เราเลยต้องมาพูดถึงกันนิดหนึ่งนะฮะแต่เราจะไปพูดอีกสองสมาชิกแล้วกันนะฮะเป็นสองสาวดาว
ค่ะ
TikTok ขอพูดบ้างหลังถูกขุดนะฮะเรื่องของการอยู่ในกลุ่มของเหยียดคนอีสานด้วย
ค่ะ
กรณีดราม่านะฮะ Clubhouse toxic เองที่เป็นแฮชแท็กขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ในตอนนี้หลังจากที่มีการตั้งห้องใน Clubhouse แล้วขึ้นมาพูดคุยกันซึ่งเนี่ยฮะทั้งนี้เนี่ยน้องกั้งครับน้องกั้งเนี่ยนะฮะก็อายุ 20 ปีแล้วก็มีอีกคนหนึ่งคือน้องพราว
ค่ะ ค่ะ
น้องพราวเนี่ยอายุ 25 ปีนะครับก็เป็นสองสาวดาว TikTok ซึ่งทั้งคู่ก็เคยเข้าร่วมกลุ่ม Clubhouse เหยียดคนอีสานด้วย
เอาเหรอ
ออกมาชี้แจงว่าไม่เคยร่วมวงด่าคนอีสานนะ
เออ
แต่เข้าไปพูดความจริงสุดท้ายกลับถูกเหมาร่วมไปด้วยนะฮะงานนี้ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นประมาณสิ้นเดือนตุลาคมเนี่ยก็64นะฮะก็ได้มีการเปิดกลุ่มมาอีก
ฮะ
7-8 คนเป็นกลุ่มคุยทั่วไป
ค่ะ
แต่จู่ๆเนี่ยมีคนนอกขอมาคุยด้วย
นั่นแหละคนนอกกับตัว
แต่ก็ด่าแรง
เออ
ซึ่งตนก็จับใจความไม่ได้ไม่รู้ว่าภาษาอะไร แล้วก็พูดเร็วมากแต่นะคนที่เป็นคนควบคุมหรือว่าเป็นคนมอนิเตอร์เนี่ยก็เตะลงไปไม่ให้ออกมาพูดปิดไมค์ไปว่างั้นเถอะ
ค่ะ คนนี้จะไปเตะลงไป
อุ้ยไม่ใช่คุณแม่
ค่ะนะคะ
หลังจากนั้นก็มีการเปิดห้องใหม่ขึ้นมา
ร้องไม่
เป็นห้องว่าเหยียดคนอีสานเนี่ยนะฮะแต่ว่าตนเนี่ยเลือกไม่เข้าไปยุ่ง
ค่ะ
ไม่เข้าไปร่วมวงเพราะรู้ว่าถ้าหากเข้าไปแล้วปัญหามันเกิดขึ้น
ดีแล้วค่ะลูก ถูกต้อง
ตนก็จะโดนหางเลขไปด้วย
ถูกต้องค่ะลูก
แต่ว่าจากนั้นไงคุณแม่
ทำไมอ่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยเปิดขึ้นมาด่าเหยียดคนอีสานอย่างที่เป็นข่าวกันไป
เออ
นะเป็นประจำทุกวันเลยกระทั่งมีผู้ใช้
เออ
Facebook ชื่อว่าโอดินเนี่ย
เออ
ท้าทายถึงรายการโหนกระแสไง
โหนกระแส
<laughs> ถึงพี่หนุ่มไง
คุณพี่หนุ่ม
ก็มีการปล่อยคลิปออกไปจนกระทั่งพี่หนุ่มเนี่ยออกมาพูดเลยในรายการไงฮะแล้วก็ออกบอกว่าถ้าเก่งจริงอย่าปากเก่งอย่างเดียว
มาออกเลย
มาออกรายการโหนกระแส
มาออกรายการพี่หนุ่มเลย
ก็โดนกลุ่มเนี่ยตั้งขึ้นมาจากนั้นเนี่ย คนที่พูดเนี่ยก็คือบอกว่าโดยกลุ่ม
กู คนหนึ่งนะกูจะไม่ไปออก
ทำไมอ่ะ
โอ้โห รู้จักหนุ่มกรรชัยน้อยไป
นั่นแหละครับก็โดยกลุ่มเนี่ยนะฮะที่มีการตั้งขึ้นมานั้นเนี่ยก็คือออกมาจากปากของนายปลั๊กคือคนจริงนะ
ฮะ ชื่ออะไรนะ
ปลั๊ก
ชื่อเหมือนพันหมาเลยเนาะ
ชื่อปลั๊กแหมคนเราจะชื่อปลั๊กไฟก็ได้เปล่า
เออ อ๋อเหรอคะ ชื่อเหมือนหมาเลยรัก
ชื่อนายปลั๊กนะฮะ
ค่ะ
ก็จะพูดเสมอว่าพวกมึงเข้ามาเสือกกันเองกูเปิดพูดคุยด่ากันเองแต่สำหรับคนที่
เออ
เข้ามาเนี่ยนะฮะก็จะเห็นการกระทำดังกล่าวก็เหมือนจะเป็นเรื่องปกตินะฮะแล้วก็ช่วยกันด่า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 มี10คน20คนก็ด่าด่าด่ากัน10คน20คนแล้วก็ทำกันมานานแล้วส่วนสาเหตุที่จู่ๆขึ้นนะไปอยู่บนพาแนลนั้นเนื่องจากกลุ่มที่เหยียดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการเปิดห้องสรุปช่วงเย็นวันที่
ค่ะ
5ว่าทำไมถึงด่าคนอีสาน
ค่ะ
ตนก็อยากรู้และก็เข้าไปพอดีว่ามีประโยคว่าผมโดนด่าก่อนนะถ้าไม่เชื่อถามกล้างกับเผาได้
เออ
ก่อนจะมีการถามว่าเห็นจริงไหม
เออ
คราวนี้สาวกล้างสาวพาวก็เลยบอกว่าก็คือไปบอกว่าจริงก็คือตอนนั้นเหมือนโดนด่าก่อนจริงๆก่อนที่มีการตั้งมาด่าเหยียดคนอีสานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือในปลั๊กเนี่ยก็บอกว่าโดนด่าก่อน
ค่ะ ค่ะ
คือสาวพาวสาวก้างก็เลยบอกว่าด่าจริงแต่หลังจากนั้นเหมือนว่าเป็นคนที่ดูอยู่คิดว่าไปเข้าข้างไง
อ๋อ
ก็เลยโดนทัวร์กระหน่ำ summer sale กันไปเลย
มันไม่น่าเข้าไปตั้งแต่แรกแล้วชื่อกลุ่มก็ไปกูเป็นกูกูก็ไม่เข้าแล้ว
แต่สุดท้ายก็โดนกระหน่ำด่าหาว่าอยู่ฝั่งเดียวกันนั่นเอง
เป็นฉันฉันก็ไม่เข้าหรอกฉันจะบอกอะไรให้นะพวกขับเฮาเนี่ยขับดีๆก็มีนะ
อืม
ขับน่ากลัวก็เยอะแยะนะพี่เต๋าบอกเลยอ่ะข้อมูลส่วนใหญ่ใน
อืม
90% มั่วหมดเลยอ่ะ
อืม
ข้อมูลเนี่ย 90% เลยพี่บอกเลยไม่ใช่ข้อมูลจริงนะ
อืม
ข้อมูลเมื่อวานเนี่ยลูกสาวพี่เต๋าที่เป็นช่างแต่งหน้าที่แถวอยู่แถวโคราชนะ
อืม
อุ้ยเกลียดด่ากันในเฟซเลยบอกทำไมเหรอฉันภูมิใจที่ฉันเกิดเป็นคนอีสานฉันก็เลยเข้าไปตอบหล่อนไม่ใช่แค่คนอีสานอย่างเดียวหล่อนเป็นกระเทย
อืม อืม <laughs>
<laughs> คุณแม่
เออ นั่นแหละก็คนก็ไม่พอใจเยอะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้แค่ดังในโซเชียลอย่างเดียวนะคุณแม่
ทำไมอ่ะ
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปแล้วก็คือตอนนี้เองเนี่ยก็คือข่าวทุกช่องเล่นหมด
มันเล่นหมดไงเพราะว่า
เหลือรายการแรกเหลือรายการแรกที่เขาพูดรายการเดียวยังไม่ไป
อะไรอ่ะ
ก็โหนกระแสไง
อ๋อ
ไม่รู้วันนี้มีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูอ่ะ
ไม่มีนั่นแหละแต่เขาไม่กล้าไปหรอกใครจะกล้าไป
เฮ้ยไม่ได้หรอกมันเป็นข่าวขนาดนั้นแล้ว
อาจจะไปแต่คนที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนไอ้พวกที่ด่าไม่ก็ไม่กล้าไปหรอก
แต่ข่าวไปสัมภาษณ์แม่ไงคนที่ไปพูดอ่ะ
แม่เขาขอโทษนี่
ขอโทษลูกรู้เท่าไม่ถึงการ
จะไม่ แม่เขาไม่รู้เรื่อง
ก็ใช่แต่เราก็บอกว่าลูกอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
แม่เขาไม่รู้เรื่อง
ใช่หรือว่าแม่รู้เท่าไม่ถึงการอ่ะ
รู้ ลูกอายุเท่าไหร่แล้วไม่ใช่ 3 ขวบ
โอ้ ตลกเกิน18 หรอปะ
ลูกจะ 30แล้วยังไม่รู้เรื่องไม่ต้องไปถึงไกลก็ไม่ต้องอยู่บนโลกนี้แล้วค่ะคุณแม่ขา
<laughs> เออเงี้ยถ้าอย่างนั้นก็เป็นไม่ได้นะ โตขนาดแบบตั้งขับเฮาได้แล้วก็ต้อง
นั่งขับเฮาได้ทำ
คุณต้องมีวุฒิภาวะแล้วนะ
กินขี้ปี้นอนเป็นเนี่ยมันอย่าบอกว่ารู้ไม่ต้องไปถึงการ
เออ
อันนี้ไปใช้กับเด็กปัญญาอ่อนนะคะ
เออ คุณแม่ก็ต้องแบบรู้ว่ารักลูกแต่ว่า
เข้าใจแม่แต่เพราะว่าแม่เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เห็นใจตรงนี้นะคะ
ต้องเข้าใจแม่ไงเนาะ แล้วคือกระแสมันต้องมาที่ครอบครัวอยู่แล้วไงถูกไหมล่ะอ่ะ
ใช่นะคะแม่เขาไม่รู้เรื่องหรอกถ้าด่าต้องด่าเด็กค่ะ นะครับเพราะว่าเด็กคนนี้เขาเป็นคนอุดรนี่
แต่เขาก็ว่า ใช่เป็นคนอีสานเหมือนกันเนี่ย
กูก็งงว่าทำไมมาด่า <laughs> มัน
เออก็ใช่ไง
ด่าทำไมกันเอง
ก็ใช่ไงนี่ไงมันเลยเป็นแบบลามปามแบบใหญ่ก็ไปเลยไง
แย่จัง ค่ะนะคะ
เออนะฮะ
อ่ะต่อ
เอาเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องมาดีกว่าคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าชาวเน็ตเสียงแตกครับไม่เกิน3 เดือนมีผัวใหม่
เอ้าใครอ่ะ
<laughs> ไม่ว่าใคร
ไม่รู้
เขาพูดถึงนิวนิวไง เติ้ลธนพลไง้
โอ ตายแล้วชาวเน็ตก็เก่งเนาะเก่งเก่งรู้ลึกรู้จริงรู้ทุกสิ่ง
เออ เออ
ยิ่งกว่าเจ้าตัว
เออแต่ว่างานนี้ก่อนหน้านี้นักแสดงหนุ่มเติ้ลธนพลก็ถูกจำคุกไป1 ปีเนาะ
เขาถูกจำคุก1
นะฮะ
ปีผิดจริงไม่ถึงเพราะว่าเขาเป็นนักโทษชั้นดีเขาก็ออกมาเร็ว
เออ ล่า แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของโกบอยนะครับก็ได้สารความคิดถึงนะพานิวนิวเอลเด้งไปตะโกนบอกคิดถึงเติ้ลธนพลที่หน้าเรือนจำกลางเลย
ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ใช่ ก็บอกว่าที่รักคิดถึงนะตะโกนไปดังๆงานนี้ทำเอาชาวเน็ตแซะเธอเป็นจำนวนมากเลย
แล้วมันจะได้ยินไหม ไม่ ถ้าแซ่ถึงบอกว่าน้องนิวนิวต้องเข้าไปด้วย <laughs> เข้าไปด้วย
เออ
จะได้ตะโกนได้ทุกวัน
อย่างนั้นก็ตะโกนให้เขารู้ไปก่อนว่าเราคิดถึงเออ
ไม่ได้ยินหรอก เรือนจำมันมีเป็นโอ้โหเป็นชั้นเป็นชั้น
เออ
ฉันเข้าไปมาแล้ว
เออไปติดคุกมา
กูเข้าไปทำข่าวอีนี่ปากไม่ดี
อ๋อ อ๋อ <laughs> โดย
กูเข้าไปก็กูเป็นดาวสิ
เออ โดยนะนิวเดียวก็บอกตะโกนที่รักคิดถึงนะงานนี้ก็ทำมาชาวเน็ตไปแซะกันเนาะโดยพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าไม่พ้น3 เดือนเธอต้องมีแฟนใหม่แน่นอน
โอ้ยไม่คิดแทนเขาเลยลูกเอ
บางรายก็บ้อกว่าเนี่ยไม่เกิน3
ย
เดือนนะบอกได้เลยเลี้ยวครับมีผัวใหม่แน่นอนบางคนไม่ใหม่ก็คิดถึงเป็นธรรมดาแหละถ้ารักจริงก็ต้องรอเขาออกมาเห็นมาเยอะแล้วไอ้คำว่ารอได้เนี่ย
โอ้ เออ
บางคนบอกว่าโหยออกมาเนี่ยรับรองว่าผู้หญิงมีผัวใหม่ชัวร์บางคนบอกว่าให้2
ฮะ
เดือนพอ3 เดือนเยอะปะ
ฮะ
เออเนี่ยเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
อืม
ชาวเน็ตไง
รู้ดีชาวเน็ตเนี่ย
<laughs>
กูว่าไม่ได้ต่างจากขับเฮาส์แล้วชาวเน็ตเนี่ย รู้ดี
เขา ไม
น้องสารเมตตานะติดปีหนึ่งเนี่ยจำพี่เราไว้เราคำพี่เต่าไว้เลยนะสารเมตตานะติดแค่ปีเดียวเนี่ยสารเมตตามากนะพี่บอกเลย
่ เขาพูดเขาก็พูดกันที่เห็นมา และจะมีได้ล้นอีกไหม
ได้ลด เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นฆาตกรรมเขาไม่ได้ฆ่าคนตาย
เออ ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น
เขาแค่จุ๊บไฟหลวง เพราะฉะนั้นเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าเขามีคดีอื่นด้วยนะที่เขาบอกว่าสู้กันมาหลายปีอ่ะเออก็ที่เคยนำเสนอข่าวไปไง
แล้ว อ้าวจริงเหรอ แล้วเขาบวกเขาไปเรื่อยๆเขาบวกเขาไปอีก
<laughs> เออ
อันนี้ก็ไม่รู้นะคะดิฉันก็มองว่าน้องไม่น่าจะติดนานเพราะว่าเขาก็ไม่ได้
เออ
เป็นคดีที่มันฆ่าใครตายไม่ได้ค้ายาไม่ได้สร้างมันพูดยากอ่ะ
เออเออ อืมก็ทำผิดนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้ร้ายแรงเวอร์ขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ
มันทำผิด มันก็ผิดนั่นแหละมันก็ผิดกฎหมายนั่นแหละแต่มันอย่าไปทำ
ก็ผิดแหละ ไม่ผิดแล้วศาลจะจำคุกได้ไงล่ะเออ
โอมก็อย่าไปทำนะเพราะว่าได้ข่าวว่าที่บ้านก็ขโมยจุ๊บไฟนี่
ไม่ ไม่มีไม่มีไม่มี
วันนั้นแม่เห็นน่ะ
อะไรกัน
มีสายพ่วงออกมาน่ะ
เออไม่ใช่แหละ
ชอบจุ๊บนะ
ไม่ได้อย่าเรื่อง เดี๋ยวขาดไฟฟ้าเข้าไปนะ
อยู่อำเภอเมืองนะคะสุพรรณนะคะจุ๊บเก่งอีเนี่ยนะคะ
นี่ เดี๋ยวการไฟฟ้าก็ไปจอดหน้าบ้านและ
วันนั้นน่ะ
ขอตรวจสอบเออ
ไปชาร์จโทรศัพท์ก็ไปชาร์จกับไฟหลวง
โอ้ยไม่มีตลกเลยแม่หาเรื่อง
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวพักเบรกก่อนดีกว่าช่วงนี้นะฮะ
โอ้มึงเบรกหลายช่วงจังเลยเนี่ยนะคะอ่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณขมิ้นชันตาบีจีนะคุณผู้ชมนะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อ่ะ โปรโมชั่นวันนี้นะฮะขมิ้นชันตราบีเจใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปวดท้องจุกเสียดแน่นเฟ้อกรดไหลย้อน
ดิฉันไงดิฉัน
ก็หาซื้อแต่ต้องรอนะฮะ
แทงลูกดิฉันแทงลูก
แทงลูกกินไม่ได้หรอก
แทงลูกกินไม่ได้ใช่ไหม
แทงลูกต้องไปหาหมอปลานะฮะ
หาหมอนี้ดีกว่าไหมอ่ะ
อะไรอะ
เขาไปแล้วไปหาเขาไม่ได้แล้ว
ไปไหนหมออะไร
เขาเพิ่งเสียไปอีนี่เดี๋ยวพูด
อันนี้นะฮะกลับมากับพี่ชานตาบีจีของเราคุณผู้ชมครับจุกเสียดแน่นเฟ้อกระเพาะอักเสบปวดท้องอะไรก็ทานได้หมดเลยเพราะว่าเป็นสารสกัดที่ดูดซึมได้100%ไม่ใช่แบบบดแบบผงท้องตลาดทั่วไปนะฮะ1กระปุกมี30แคปซูลด้วยกันนะฮะราคาปกติ1กระปุก290
ฮะ
บาทแต่วันนี้ถ้าคุณซื้อ5กระปุกเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วรีบโทรเลยครับ0957184624 0957184624 หรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code ได้เลยกับขมิ้นชันตรา BG นั่นเองนะจ๊ะ
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ